อ่ะสวัสดีครับคนดูทุกท่าน วันนี้เรามาต่อ อี พี สาม นะครับ อ่ะ เก็บตัวไหนดีวะ ด้านซ้ายแล้วกัน ไอ้หน้าเหมือนกอริลลาอันนี้มัน อ่ะ ตัวนี้แหละ อืม ไป มันอะไรนะสปาร์คแมนดิว ลิงใช่ไหม เหมือนจะเป็นลิงคางแหลมๆ หรืออุรังอุตังวะเนี่ยโรงงานไฟฟ้า อ่ะ เรามีอาวุธแล้วก็ต้องใช้ โอ้ย อย่าดีดไป อ่ะปึ๊บ รู้สึกข้างล่างจะมีของ แต่ว่าต้องไปเอาไอ้มุมแมลงก่อนนะครับปึ๊บ ไปพุ่งยาวปึ๊บ โอ้ย อย่าเกือบโดน อืม ใช้นี่เนี่ยแหละลองหนไปครับปึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ เอ๊ะ มันหมดยังวะ ยังไม่หมดใช่ไหม อึ๊บ อ่ะ เวรกรรมหมดพอดี ไม่เป็นไร ไฟติดไฟดับ นี่มึงโรงงานไฟฟ้าจริงวะเนี่ย ติดติดดับดับเนี่ย นี่อะไรวะเนี่ย ก้อนฟองน้ำ ยิงไม่ค่อยเข้า อันนี้แล้วกัน เออ ดูเหมือนจะเข้าเยอะสุดละ มีของต้องใช้ มีของต้องใช้ ถึกเหมือนกันนะเนี่ย ชาร์จแบตยิง ยังไม่เจ๊งอีกเหรอ อ่ะ เรียบร้อย แตก เจ็บไปต่อ เออ ไฟดับอีกแล้ว นี่นะ อืม เอ๊บ โอ้โห อะไรวะเนี่ยเยอะแยะ เอ๊บ โดนทุกดอก หมายถึงเราเนี่ยแหละโดนทุกดอก โอ้ย แม่งมีลบดิบ กวนตีนนะเรา ยิงเข้าไป อืม ถึงนั้น อันนี้ล่ะพายุไป สตอมทอร์นาโด อืม มีหัวใจ เดี๋ยวแป๊บนะ อึ๊บ มือเล่น เล่นไปจอยเหมือนหมดแรงเว้ย อึ๊บ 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 ใจเย็นๆกูรู้ ใจเย็นเย็น เออ ได้สักที โอเค อ่ะ ลงต่อ อ่ะ ไฟดับอีกแล้ว เดี๋ยว ปึ๊บ ชาร์จยิง เปลี่ยน ใช้นี่แหละ อืม พายุแสนดี มันจะไม่ตลอดทางไม่ เอ้ย โอ้ เกือบแล้ว ใช้มุกเดิมดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึง เออ อันนี้แหละ ชาร์จแล้วล่องหนไหม ฮึบ ป่ะ รัวๆ ยาวครับ ยาวยาว โอ้โห แม่งมารัวเลย อ้าว ชิบหาย ความจริงมันก็ยังล่องหน อ้าว เวียนกลับ อ่ะ เข้าห้องบอสแล้ว ไม่เป็นไร นี่ ช็อตกันไอ เดี๋ยว มึงลิงก็ลิงเหอะ อืมยิงติดหลอดไฟเปลืองค่าไฟนะมึง อีโอ้โหมาที่จะต่อย โดนแช่ไปในติ้มไปอืม หันหลังยิงด้วยอืม อืมอ้าวชิบหายอาสเกือบไปดีกว่าโอ้โหแม่งยังหันกลับมาต่อยได้อีก ลิงเวนอืม มันจะตายแล้วอีกทีนึง เรียบร้อย อืม มันก็แค่ไอติม ไป อีกตัวหนึ่ง ผมว่าจะเอาไอตัวด้านขวา ที่หัวแหลมๆพอดีมันมีของที่ต้องใช้ด้วย เดี๋ยวรีบไปเก็บมันดีกว่า อืมไอ้นี่ก็อยากอยู่แต่ไม่เป็นไรเอานี่ก่อนแล้วกัน มา บูมเมอร์อะไรเนี่ยคูแวงเกอร์ อืม มันคือมดใช่ไหม น่าจะมดละมั้ง ฐานทัพนี่เป็นอะไรวะหอคอย คือเง่ ทางนี่เรียบอือ เอ ไอ แสนดีเอาไหนดีวะ นี่ละกันเออ ไปแบบรีบๆไปแบบรีบๆอืม คือมันจะหมดตอนไหนกูก็งงอ่ะหมดแล้วเนี่ยเอ๊ะ มีเซ็นเซอร์เลเซอร์ยิงโอ้โห ไปยังอืม เป็นแค่เตาปริ ยิงเข้าไป คือ อ่า ยิงแบบอ้ามีปอกเอ๊ะก็ดี อยากจะรู้ว่าทำไมลิฟต์หอคอยมันต้องมีหนามด้วยซ้ายขวาวะ เป็นลิฟต์ธรรมดาไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้โอ้เดี๋ยวเกือบเกือบ โอ้โห อี มี slow มี slow โอเค ไกลถึงยังอาไกลออกแล้วโอเคครับไป ปีนต่อปีนต่อ ปึ๊บน้องหดแล้วรีบไปเอซิฟ เนี่ยมีไอ้นี่แหละก็สบายงี้ละครับไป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  จะหมดยังหมดแล้วไปชาร์จใหม่ อืดเกือบโดนยิง ทำเวรกรรม เดี๋ยวชาร์จแล้วไปไหม โอเคอึบอืม ไปขึ้นไป นี่มาอย่างสงบอ่ามีหัวใจแต่ยังเก็บไม่ได้นะฮะเพราะว่า ต้องเอาอาวุธตัวเป็นมุมแมลงอะจะได้ ความไปแล้วมันจะเกี่ยวกลับมาโอ้โอ้ เออ ใจเย็นๆหนอเรา ลองหนต่อฮึบอืมอืมอืม ไปให้ไวไปให้ไว โอ้อะไรเนี่ยเยอะๆจัง เออบอกทางขึ้นอยู่ด้านนู้นก็ไปด้านนู้นสิเราฮึบอืม มาแบบ ล่องหนล่องหนมาถึงห้องบอสแล้ว ความจริงต้องใช้ จรวดมิสไซล์ยิงมันนะฮะแต่นี่เผอิญอยากมาอาวุธมันก่อน ใช้บัตเตอร์นี่แหละ อืมอืมพุ่งพุ่งวับวาบพุ่งพุ่งวับวาบก็ยิงแบบอืม มันแหละแล้วโอ้ย อย่าชนดิเออขี้โกงอ่ะเล่นชนนี่เนี่ย อือ พุ่งพุ่งวับวับวับอืม อืม โดนยิงทุกดอกอยู่แล้วคือ หยุดวาร์ปสักทีเถอะยิงไม่ได้อืม ต้องให้มันชนตัวสักทีก่อนใช่ไหมเนี่ย ชนเออหยุดวาร์ปสักที ถ้าไม่ให้ชนนี่มันก็จะวาร์ปไปตลอดจนกว่าจะชนได้ใช่ไหมเนี่ย อีกดอก วาร์ปวาร์ปจะชนอีกรอบไหมชนอีกรอบไหม ชนอีกรอบไหม ชนไหมชนไหม ไม่ชนก็ตายเสีย ฮ่า เรียบร้อย เดี๋ยวแวะไปเอาของด่าน โรงงานไฟฟ้ากับด่านเนี้ยฮะหอคอยหัวใจ ไป พี ที แอล ก็ต้องเอามุมแมลงไปปานี่แหละ เอาละฮึบ ตรงนี้ข้างล่าง เนี่ยเนี่ย ทาง E ก็ต้องเอานี่แหละครับ ฮึบมันจะมาเออ ก็ว่าทำไมมันจะขึ้นโอเคแล้วก็ไปเอาหัวใจตรงนี้ อ่าเรียบร้อย โอเคเหลืออีกสองตัวเดี๋ยวมาต่อคลิปหน้านะครับอ่ะดีครับ